สวัสดีครับวันนี้ผมเบนซ์นะครับ เรามาอยู่ที่ Streamline Factory Service ของเรานะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Streamline Space Renovation Project นะครับ โปรเจกต์นี้เนี่ยครับมันเป็นโปรเจกต์แรกของทางเราที่เราจะ renovate รถเทรลเลอร์รถบ้านเนี่ยครับที่มีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับทางอวกาศและทางการบินนะครับ วันนี้อย่างทางด้านข้างหลังของผมนี่นะครับ เจ้า Spartan Manor นะครับผลิตจากบริษัท Spartan Aircraft ผลิตที่สหรัฐอเมริกานะครับในรัฐโอคลาโฮมานะครับคันนี้เป็นรถปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด เลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปไปทราบประวัติกันเรามาดูกันว่าคันนี้เนี่ยสภาพที่ทาง Streamline ได้มาเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไร แล้วเราทางทำการ renovate ยังไงได้บ้างนะครับ ติดตามกันเลยนะครับ อ้าวหลังจากที่ท่านผู้ชมได้รับชมเจ้า Spartan Manor ในวันแรก ๆ ที่เราได้มานะครับว่าเออคันแรกๆเนี่ยสภาพมันมาเป็นยังไงบ้างเนี่ยครับผมก็จะมาเล่าถึงเรื่องประวัติคร่าวๆของคันนี้นะครับ อย่างคันนี้เจ้า Spartan ผลิตจากบริษัท Spartan Aircraft นะครับที่รัฐโอคลาโฮมาในเมืองทูซ่านะครับอย่างเจ้าโลโก้ของคันนี้เนี่ยครับเขาก็จะเป็นรูป นักรบสปาร์ตันนะครับแล้วก็มีหมวกด้วย ก็คือว่าอย่างคันนี้นะครับผมก็จะบริษัท Spartan Aircraft ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเขาว่าเป็น Aircraft คือผลิตเครื่องบินรบให้กับทาง กองทัพแล้วก็ทางเอกชน ตัวนี้ของทาง Spartan Aircraft นี่ก็จะอยู่จะอยู่ทาง high-end หมดเลย ก็จะผลิตโดยวัสดุอลูมิเนียมทั้งคัน โครงสร้างเป็นอลูมิเนียมนะครับ เช่นเดียวกับเจ้า Spartan Manor คันนี้นะครับ อย่างทาง Spartan Aircraft เนี่ยก็อยากให้เจ้าคันนี้เนี่ยเป็น Cadillac ของวงการเทรลเลอร์ Cadillac ก็คือรถ รถยนต์นะครับที่มีความหรูหราสำหรับระดับ high-end ของทางวงการรถยนต์ ส่วนเจ้า Spartan Manor ก็จะมีความหรูหราของทางเทรลเลอร์รถบ้าน นะครับ เรามาดูตัวรถด้านนอกกันดีกว่าว่าเออที่เราได้มาเนี่ยคันนี้ข้างนอกเป็นไงบ้าง อย่างผมกดไว้ก่อนคันนี้ เจ้า Spartan เนี่ยเราได้มาเนี่ยสภาพค่อนข้างดีมากอ่า nameplate โลโก้ คิ้วต่างๆหน้าตรงหน้าต่างเนี่ยอยู่ค่อนข้างครบหมดเลย มันค่อนข้างสภาพสมบูรณ์เลยอ่ะอ่ะผมจะเริ่มต้นจากด้านหลังเลยนะ ด้านหลังเนี่ยทุกคนจะมาดู shape เนี่ยด้านหลังมันคล้ายหลังเต่าหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะคล้ายการออกแบบของรถยนต์อเมริกันในรุ่นปี หนึ่งเก้าสี่ กว่าในในในหนังเฉพาะเซี่ยงไฮ้หรืออะไรอย่างเงี้ยครับยุคช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยรถยนต์ด้านหลังก็จะออกแนวโค้งๆแบบนี้อยู่แล้วแล้วมีกระจกอยู่ อย่างกระจกบานของตัวเนี้ย ถ้าเทียบกับ Airstream นี่ก็จะคล้ายๆกันเลยนะ เพราะว่าจะมีจะเป็นบานกระทุงแล้วก็มีมีเฟรมแบ่งตรงกลาง อย่างรถสมัยโบราณเนี่ยก็จะมีคิ้วอย่างตัว เจ้า Spartan เนี่ยที่เป็นเทรลเลอร์เนี่ยก็มีคิ้วเหมือนกัน อย่างคันนี้ตัวนี้ก็จะเป็นคิ้วอลูมิเนียมเดิมๆมาเลยวิ่งมา อ่า เดี๋ยวเรามาดูจุดเด่นอีกคันอีกอย่างหนึ่งที่รุ่นอื่นไม่มีก็คือ คันนี้จะมีประตูสองบานมีด้านด้านด้านท้ายทางซ้ายกับด้านหน้าทางขวา ผมแทบไม่ค่อยเห็น รถบ้านรุ่นอื่นๆเลยที่ ที่จะมีประตูสองบานเพราะว่าอย่างของ Airstream ก็ดีหรือยี่ห้ออื่นเนี่ย รถบ้านก็จะขนาดจะเล็กกว่าอย่างคันนี้ค่อนข้างกว้างกว่า Airstream กว้างกว่าสูงกว่าใหญ่กว่าก็เลยมีเนื้อที่ในการทำประตูสองบานได้ แล้วก็อย่างตัวนี้ก็จะมีบันไดทางขึ้นอย่างบันไดทางขึ้นเราก็มาติดตั้งทีหลังครับทาง Streamline แล้วก็เป็นบันไดพับเก็บได้ นะครับอย่างประตูเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูคันนี้ประตูเนี่ยมี หน้าต่างเป็นวงกลมเลย ก็จะมีเฉพาะรุ่นเป็นบางรุ่นเท่านั้นอย่างนี้ก็จะเหมือนคล้ายๆกับ เรือดำน้ำเนี่ยทรงก็เป็นทรงทรงสี่เหลี่ยมตาม shape ของตัวเทรลเลอร์ อ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่ เนี่ยครับ ตัวประตูก็สูงประมาณเมตรแปดสิบกว่านะครับ แล้วก็อ่าอย่างหน้าต่างที่เขามาติดเนี่ยผมมองแล้วมันก็จะคล้ายๆกับของของรถสมัยก่อน อ่าเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวตัวเพลาแล้วก็ตัวตัวล้อนะ เพลาเนี่ยอย่างตัวนี้ยี่สิบห้าฟุตเนี่ยเขาก็ออกแบบมาให้ใช้เพลาตัวเดียวแต่เขา ให้ล้อค่อนข้างใหญ่เลยล้อตัวนี้เขาให้อยู่ที่ไซส์สิบหกแต่สิบหกตัวนี้มันจะเป็น จะเป็นยางยางของรถบรรทุกเลยคือมียางใน ของรถดั้งเดิมก็มียางในมานะ ตั้งแต่สมัยโบราณอะไรเงี้ยแต่เราก็มาเปลี่ยนเป็นแบบรถบรรทุกของรุ่นปัจจุบัน อย่างเงี้ยครับ ซุ้มล้อใหญ่มากเทียบกับ Airstream Airstream ไม่มีซุ้มใหญ่ขนาดนี้ซุ้มอยู่ด้านในอันนี้ซุ้มเห็นเลย แล้วก็อ่ะหน้าต่างตัวนี้ก็ได้หน้าต่างเป็นเป็นบานเลื่อน อย่าง Airstream ก็จะเป็นพวกบานกระทุ้งหรือว่าเป็นตัว อ่าเป็นตัวมีมี fitting ที่แบบหมุนออกมาอย่างเงี้ยครับ เป็นบานเกล็ดแต่ตัวนี้ไม่ใช่แบบนั้นมันเป็นบานเลื่อน ด้านนี้ก็เป็นบานเลื่อน อ่าเดี๋ยวมาดูอ่าจุดเด่นอีกด้านหนึ่งคือไม่มีเทรลเลอร์รุ่นไหนที่เป็นแบบนี้นะถ้าเทียบกับพวก Airstream หรือว่า Curtiss-Wright รุ่นนี้ก็จะเป็น Panoramic View มีทั้ง บานมีบานหน้าเต็มแล้วก็มีบานข้างซ้ายขวา รุ่นนี้ก็จะเป็น signature ของเขาเลยของยี่ห้อนี้รุ่นนี้ เพิ่มถ้าไปดูในโบรชัวร์พวกเก่าๆพวกวินเทจนะเขาก็ตรงนี้ก็จะเป็นเป็นที่นั่งทานข้าว ที่นั่งทานข้าวแบบเป็นรูปตัว ตัว ยู เลย อย่างเงี้ยนั่งทานข้าวไปแล้วก็ดูวิวด้านนอกไป โอเคมาอยู่อ่ามาอยู่ฝั่งนี้ฝั่งขวา ฝั่งขวาก็นี่ไงครับที่ผมบอกประตูก็จะอยู่ฝั่งฝั่งหน้าขวาหนึ่งบาน ด้านหลังซ้ายหนึ่งบานเขาจะแบ่งไปเลยว่าอ่าฝั่งนี้จะเป็น พื้นที่ dinette พื้นที่ทานทานข้าวข้างหลังก็จะเป็น private หน่อยก็คือพูดถึง layout เก่านะก็จะเป็นห้องนอนแต่ทาง Streamline ปรับเปลี่ยน layout ใหม่คือด้านหลังเขาจะทำเป็นห้องน้ำส่วนด้านหน้าก็จะเป็นห้องนอนแทน ห้องนอนกับห้องทานข้าวนี่รวมกันเลย นะครับ ด้านนี้ก็เหมือนฝั่งนู้นเลยครับ ก็จะมีทั้ง หน้าต่างบานเลื่อน หน้าต่างทรงกลมของตรงประตูเหมือนเรือดำน้ำ แล้วก็หน้าต่างบาน fix ที่เข้ากับ shape ด้านหลังแบบนี้ ก็ลองไปจินตนาการเหมือนรถสมัยก่อนก็จะออกแบบว่าประมาณนี้ครับ เขาถึงให้ชื่อว่าเป็น Cadillac of Trailer ก็คือ ใส่ความหรูหราของรถ Cadillac เข้ามาอยู่ในรถบ้าน คันนี้เลย พอจบจากทางประวัตินี้แล้วผมก็อยากให้ท่านผู้ชมจะไปดู layout คร่าวๆ ดั้งเดิมของทางคันนี้ก่อนที่เราจะมา renovate นะครับ
เดี๋ยวเรามาดู layout ของเจ้า Spartan Manor ยี่สิบห้า ฟุตนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นข้างหน้าผมนี่คือจะเป็น layout ดั้งเดิมของเขาเลยนะครับ ฝั่งมุมขวามือครับคือด้านหน้ารถที่มีกระจก panoramic view เนี่ยก็จะมีก็จะเป็นโซนทานอาหารนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะ ส่วนฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นเก้าอี้ทานข้าวนะครับ เลื่อนออกมาฝั่งนี้ก็จะเป็น อ่าเป็นโซน kitchen นะครับ ก็จะมีทั้งเตาอบ มีทั้งเตาทำอาหารต่างๆ ซิงค์น้ำอะไรเงี้ยครับจะอยู่มุมนี้หมดเลย ส่วนฝั่งตรงข้ามของทาง kitchen เนี่ยก็จะเป็น bunk bed นะครับ หรือว่าเตียงสองชั้น ด้านข้างๆของ bunk bed เนี่ยก็จะมีตู้เสื้อผ้า นะครับ โอเค เลื่อนเข้ามาโซนด้านหลัง โซนด้านหลังเนี่ยครับ ก็จะประกอบด้วย เตียงห้าฟุตนะครับ อยู่ข้างหลังรถเลย สำหรับนอนสองคน ส่วนห้องน้ำเนี่ยก็จะอยู่มุมมุมซ้ายสุดด้านหลังสุดเลยครับ ก็จะแบ่งโซน เปียกกับโซนแห้ง คือโซนชักโครกก็จะเป็นโซนแห้ง ส่วนโซนอาบน้ำก็จะเป็นโซนเปียกนะครับ ก็อยู่มุมนี้ นะครับ ก็จะอยู่ติดกับทาง ประตูท้ายเลย อันนี้ก็จะเป็น layout คร่าวๆของทาง Spartan Manor ขนาด ยี่สิบห้า ฟุตคันนี้นะครับ